เราเลือกเปิดได้เลยโอ้ยิงเลยครับ โอ้โหหลอกยิงดื้อๆเลยครับ ของขึ้นมงของบิลล่องโอ้โหไปเลยครับตีเสมอ 1-1 ครับเมืองทอง เอาเลยยิงโอ้โหขึ้นนำ 2-1 ครับโอ้นี่ผิดพลาดเต็มๆเลยครับของทางกรกฎนะครับแล้วเป็นลีล่าครับที่ปลดล็อกได้
เราเพิ่งเตะแมตช์กลางสัปดาห์ไป เราได้พักฟื้น recovery แล้วก็เตรียมตัวที่จะเล่นนัดนี้แล้วก็ความพร้อมก็ 100%ครับ เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็หวังว่าวันนี้ความมั่นใจนั้นจะทำให้เราทำได้ดีในนัดนี้ ก็อยากได้3แต้มครับ
ทุกคนพร้อมที่จะเจอกับเกมที่เป็นเกมที่ใหญ่อีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็ถือว่าการมาเยือนชลบุรีมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเรานะครับแล้วก็วันนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดต้องไม่ประมาทเขานะครับเราก็ต้องพยายามรักษาความสมดุลของทีมของเราให้ได้นะครับนั้น3แต้มเป็นสิ่งที่เราต้องการ
สัญญาณนับถอยหลังที่ ชลบุรี UTA Stadium เริ่ม battle ครับ ทางฝั่งของเมืองทองออกบอลก่อน <laughs> ยั่วเลยครับยั่วทางผู้ช่วยผู้ตัดสินเลย
ฟ้องเลยครับ
โอ้เป็นซ้ายเตะยัดอินสวิงโค้งก็หาประตูด้วยครับแล้วเลือกเปิดได้เลยโอ้ยิงเลยครับ โอ้โหหลอกยิงดื้อๆเลยครับนี่ครับบอกให้ระวังครับแล้วสุดท้ายโอ้โหกรกฎเสียเชิงเลย 1-0 ครับ บอลของทางกิติพงศ์แต่งหนีแล้วยัดเลยโอ้โหตรงนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านครับ แล้วเจริญศักดิ์จะพลิกตรงนี้โอ้จุดเริ่มต้นจากกสิดิตนะครับสงสัยน่าจะต้องโดนเหลืองด้วยครับ เปิดเสาแรกยัดตรงนี้โอ้โห ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเทพเขาขวาลองใส่เลยครับก็หลุดออกข้าง คดีเลือกไปเสาสองขึ้นมงของบิลล่องโอ้โหไปเลยครับตีเสมอ1-1ครับเมืองทอง จะแกะ ทางลึกนี่แหละครับ ตัดมาตัดหลังลายของทางเจริญศักดิ์เอียงเข้าขวาอัดตรงนี้ติดเซฟของทางเดโต้ครับ ให้กิติพงษ์แล้วก็จังหวะขึงบอลตรงนี้กลายเป็นฟาวล์ครับเมืองทองเล่นเปลี่ยนจุดเปิดแล้วลองยิงโอ้โหชนคานครับ โอ้โหวันนี้บอลสู่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเมืองทองเกือบอีกแล้วครับดูจิ้มต่อมาเอาแปะถึงเอามาดูต่อเอามาดูใส่เลยครับเอ้าเลยยิงโอ้โหขึ้นนำ2-1ครับโอ้นี่ผิดพลาดเต็มๆเลยครับของทางกรกฎนะครับแล้วเป็นลีล่าครับที่กดล็อกได้
ยิงประตูรอบ 6 เกมในไทยลีกเลยครับลีรา
แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบ 45 นาทีแรกครับ
เป็นชลบุรีที่ออกนำเมืองทองอยู่ 2-1 นะครับชลบุรีออกนำก่อนจากธนงพรหมศรีแก้วตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับนาทีที่ 2 ก่อนที่เมืองทองมาหม่งตีเสมอจากชอคโคตเบนลงนาที 23 ชลบุรีหนีเป็น 2-1 จากวิลเลนริล่านาที 43 นะครับ
บอลเปิดอีกแล้วชนเสาครับโอ้โหบอลแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไปเลยครับโอ้ 3-1 ครับเดี๋ยวค่อยดูว่าใครสัมผัสบอลคนสุดท้ายนะครับแต่เหมือน เอาละครับ เดี๋ยวเช็คได้ครับเดี๋ยวเช็ค VAR ครับ แต่ธงเนี่ยมียกเป็นล้ำหน้าไปแล้วครับ ทำสัญญาณ VR แล้วลูกนี้ไม่ให้นะครับตัดสินได้ถูกต้องนะครับ ให้ออกมาตรงนี้ล็อกเป็นขวาต้องลองยิงครับโอ้โห ลีล่ามีตัวผู้เป็นชันนรงค์ให้มาชันนรงค์เอียงเข้าซ้ายแล้วยิงนะติดเซฟของพีรพงษ์เรือนดินครับ เกมโตกันมาพิทักษ์ที่แป๊กพิทักษ์รอจังหวะเลือกยิงเลยครับโอ้โห ถึงทางปุรเชษฐ์น้ำหนักดีขอลงเอามาดูได้เลือกให้ช่องนี้โอ้โหเอาตรงนี้มีจังหวะล้มลงแล้วกลายเป็นจุดโทษนะครับแบบนี้ ขวาสเตฟานปันโอ้โห แม่ตรงนี้ เหมือนจะอ้อมกำแพงไปแล้วแต่ว่าบอลมันก็หลุด สาดยาวขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วิจะครบ5นาทีแล้วพีรพงษ์เอาแจกโชคสิครับแบบนี้แต่ไม่ได้ครับโอ้โห เอาละจบเกมแล้วนะครับเป็นชลบุรีครับที่โอ้หยุดสถิติแพ้ติดต่อกันไว้5นัดนะครับกลับมาชนะในเกมนี้ได้
ก็จริงๆแล้ว ความมั่นใจเราปลดล็อกตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วก็เด็กก็เริ่มสดชื่นขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็ต่อยอดมาถึงเกมนี้ได้ก็เกมนี้ก็ต้องยกเครดิตกับน้องๆทุกคนในทีมแน่นอนว่าโค้ชเฮงลงมาบัญชาเองแล้วก็จัดการในการแบบฝึกในการฝึกซ้อมแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศกลับมาเป็นชลบุรีเหมือนเดิมแล้วก็ทุกอย่างก็ลงตัวจะเอาความมั่นใจจาก2นัดนะครับแล้วก็ ไปเล่นให้เต็มที่ในนัดสุดท้ายก่อนที่จะปิดเลก
เรามีข้อผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับจากการเสียประตู2ลูกนะครับข้อผิดพลาดเกิดเนี้ยเราต้องไป ทบทวนแล้วก็แก้ไขในช่วงที่หยุดในช่วงนี้นะครับซึ่งว่าเราจะต้องแก้ไขในอะไรมั่งแล้วก็ข้อผิดพลาดที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้เราไม่ชนะแล้วก็ทำให้เราผิดพลาดบ่อยมันเกิดจากอะไรฉะนั้นเราต้องไปนั่งคุยกับตัวผู้เล่นทุกคนนะครับเราตั้งเป้าไว้อยู่ใน top five เก็บชัยชนะมั่งแพ้มั่งอะไรมันสลับซับซ้อนเลยไม่มีความเป็นมาตรฐานทำให้เราไม่สามารถที่อยู่ในตำแหน่งที่เราคาดหวังไว้
ดูไทยลีกลุ้นล้าน แค่สมัครแพ็กเกจ ballthaipack ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมายทุกเดือน รวมมูลค่ากว่าล้านบาท เข้าไปลงทะเบียนได้เลยที่ ballthaipacks.com ลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ